ตัวนี้บอกเลยว่าส่วนผสมน่าสนใจมาก โสมเนี่ยเป็นสกินแคร์ที่อยู่ในเกือบจะทุกๆเคาน์เตอร์แบรนด์เกาหลีเลยอะปังมากไม่ผิดหวังแน่นอน Hello สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่channel ของเรานะ วันนี้เรามาในหัวข้อที่น่าสนใจมากทุกคน บอกเลยว่าส่วนผสมนี้เป็นอะไรที่เราได้ยินมาเนิ่นนานมากๆแล้ว เราจะมารีวิว Citra ตัวออกใหม่ล่าสุด Citra Restoring Bright ยู วี ไม่คุ้นหน้าก็ไม่แปลก เพราะว่าเพิ่งออกใหม่แบบสดๆร้อนๆถ้าจะให้พูดถึงโลชั่นผิวกระจ่างใสปังๆตัวหนึ่งก็ต้องแบรนด์ Citra เลยทุกคน อยู่คู่วัยรุ่นอย่างเรามานานจนจะหมดวัยรุ่นแล้วนะคะเราก็ยังใช้อยู่ ตัวนี้บอกเลยว่าส่วนผสมน่าสนใจมาก ต้องขึ้นเสียงสูงเลย เพราะว่ามีส่วนผสมของโสมแล้วก็บัวหิมะ คือแค่เห็นชื่อส่วนผสมก็ต้องหยิบแล้วเพราะว่าอยากลอง อยากรู้ว่าจะเป็นยังไง เพราะเป็นส่วนผสมที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ตัวนี้เป็นตัวที่จะช่วยกอบกู้ผิวคล้ำเสียได้ สีผิวไม่สม่ำเสมอของเราต่างๆนะ อย่างเช่น เวลาที่เราไปทะเล ใส่เสื้อกล้าม เปิดมาก็คือข้างในเป็นสีขาว ข้างนอกเป็นสีคล้ำนึกออกไหมผิวไอ้ตรงจุดที่มันไม่เท่ากันเนี่ยเขาจะช่วยปรับให้มันแบบเท่ากันมากขึ้น ถ้าเกิดว่าใครที่ผิวแดงง่ายคล้ำง่ายดูดแสงแดดเนี่ยจะเจอปัญหานี้บ่อยมาก นั่นแหละค่ะ ตัวนี้เขาก็เลยจะช่วยมาปรับให้สีผิวเราเนี่ยกลับมากระจ่างใสดังเดิม แล้วก็กระจ่างใสมากขึ้นกว่าเดิมด้วย สารสกัดของเขานะทุกคน ตัวแรกก็จะมีโสมแดงเกาหลี โสมเนี่ยเป็นสกินแคร์ที่อยู่ในเกือบจะทุกๆเคาน์เตอร์แบรนด์เกาหลีเลยอะทุกคนนึกออกมาแบบเซรั่ม ginseng anti-aging ginseng อะไรอย่างเงี้ยมาจนถึง cushion ตัวเนี้ยที่โด่งดังแล้วก็ฮิตในเกาหลีมากๆเนี่ยเพราะว่าเขามีสาร antioxidant แล้วก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าเผยเซลล์ผิวใหม่ทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสขึ้น อีกตัวหนึ่งที่เขาใส่มาด้วยก็คือตัวบัวหิมะ ซึ่งตัวบัวหิมะเป็นสมุนไพรที่โด่งดังมากนึกออกไหมสมัยก่อน เพราะว่ามันเป็นครีมแบบสารพัดประโยชน์ครอบจักรวาลมาก ตั้งแต่แผลเล็กแผลใหญ่ แล้วพอเขาหยิบมาใส่ในสกินแคร์ตัวนี้เนี่ยเขาจะทำหน้าที่ฟื้นฟูผิวที่โดนทำร้ายจากแสงแดดแล้วก็มลภาวะต่างๆ แถมยังช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยลดความหมองคล้ำได้ด้วย ยังไม่หมดนะทุกคนเราเห็นว่าเขามีตัว Double ยู วี Protection ป้องกันแสงแดด ยู วี เอ ยู วี บี ได้แบบ สิบ เท่า มีซูเปอร์คอลลาเจนด้วยช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวอิ่มน้ำนุ่มเด้งดูสุขภาพดีขึ้น และสุดท้ายขาดไม่ได้เลยก็คือวิตซี วิตซีบริสุทธิ์ตัวนี้มันจะช่วยทำให้ผิวกระจ่างใส ใส่มาแบบครอบคลุมมากนะ ช่วยเรื่องความกระจ่างใสแล้วก็ช่วยกอบกู้ผิวได้ด้วย จะพูดถึงกลิ่นกับเนื้อสัมผัสเขาให้ฟังนะทุกคน ตัวนี้คือเนื้อโลชั่นมันมีความบางเบา และซึมลงผิวได้ดีมาก คือเราลูบไปเนี่ยไม่กี่ทีก็คือซึมเข้าผิวหมดแล้ว ไม่เหนียวเหนอะหนะใดๆนะ บอกเลยว่าแบรนด์ Citra เป็นแบรนด์ที่ทำโลชั่นได้สบายผิวที่สุดเว้ยทุกคน เราอะใช้โลชั่นมาหลายตัวนะ มันก็จะมีแบบหนาบางต่างกันไป แต่ว่าในสไตล์ของ Citra เขาก็จะเน้นเรื่องความบางเบา เหมาะกับอากาศประเทศไทยอะไรเงี้ย คือเนื้อเขาจะไม่หนาไม่หนัก แล้วเวลาที่เราโดนแดดเยอะๆ แล้วเวลาเหงื่อไหลเงี้ย ตัวเราจะไม่เหนียว หลังทาจ้ะก็จะรู้สึกถึงความสดชื่นนะ ถึงแม้ว่าเขาจะเนื้อไม่หนา เนื้อไม่หนัก แต่เขาให้ความชุ่มชื้นได้ดีมาก ก็คือยาวๆตลอดทั้งวันด้วย
อันนี้จะเป็นการลองทาบนผิวที่แห้งนะ สังเกตว่าผิวตรงนี้คือแห้งแล้วก็แตกมากเลยนะ ขาดการบำรุงสุดๆ ผิวที่ดูแห้งแล้วก็เป็นขุยขาวๆเมื่อกี้ก็จะดีขึ้นทันทีหลังทาเพียงครั้งแรก
กลิ่นนะตัวนี้จะเป็นกลิ่นหอมแนวแบบดอกไม้ดอกไม้อ่อนๆอะไรเงี้ยคือไม่ฉุนตามสไตล์ของ Citra เลยเขาจะเป็นกลิ่นแนวแนวนี้ส่วนใครที่ไม่ชอบกลิ่นแนวสมุนไพรฉันไม่ชอบกลิ่นบัวหิมะไม่ชอบกลิ่นโสมคือไม่ต้องกลัวค่ะทุกคนไม่มีกลิ่นนั้นเลยผลลัพธ์โดยส่วนตัวจากที่เราได้ลองใช้จริงนะตอนนี้เรายกให้สูตรนี้เป็นสูตรที่เราชอบที่สุดของ Citra รู้สึกว่าเราชอบ ingredient เขามากคือความ mix and match เอาโสมมาผสมกับบัวหิมะแล้วก็คือเป็นตัวช่วยเรื่องกู้ผิวเสียเนี่ยมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากแล้วก็ประเทศไทยคือประเทศที่ร้อนสาวไทยทุกคนโดนแดดทำลายผิวมาเยอะแล้วตัวนี้เรารู้สึกว่าเราใช้แล้วเห็นผลจริงนะก็คือช่วยเรื่องความกระจ่างใสได้แล้วก็ที่สำคัญเวลาที่เราโดนแดดมาร้อนๆหรือกลับมาจากทะเลผิวมันจะมีความแบบว่าแดงๆคล้ำๆขึ้นนิดนึงให้รีบทาตัวนี้แล้วรีบโบกเข้าไปอะไรเงี้ยจะรู้สึกว่าผิวเราใช้เวลา recover ตัวเองแบบเร็วขึ้นมากๆแล้วเราชอบเนื้อมากเพราะว่าบางโลชั่นเนี่ยเราไม่สามารถใช้ได้ทุกวันเพราะว่าอากาศมันร้อนใช่ไหมตอนนี้คือหน้าร้อนแล้วด้วยอันนี้คือสามารถใช้ได้ทุกวันจริงๆเป็น everyday use ให้คะแนนเต็มสิบเลยเรื่องความเบาสบายผิวซึ่งครั้งนี้เนี่ยจากที่เราได้ research มานะเขาทำการปรับสูตรให้เนื้อมันเบาสบายขึ้นอีกเพราะฉะนั้นใครที่เคยใช้ Citra แล้วยังรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เห็นเบาเลยให้มาลองตัวนี้เบากว่าเดิมตัวนี้เราใช้สักระยะหนึ่งเราจะรู้สึกเลยว่าผิวกระจ่างใสขึ้นซึ่งเราได้ทำ test มาเป็นเวลาเจ็ดวันให้ทุกคนดูกันนะจ๊ะเดี๋ยวไปดู before after กันเลย ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนผิวเรานะซึ่งมันทำให้เรากล้าออกแดดมากขึ้นเพราะว่าฉันไม่กลัวแล้วว่าผิวฉันจะโดนทำร้ายเปรี้ยวขึ้นเลยเพราะว่าตัวนี้เขาเกิดมาเพื่อฟื้นฟูผิวโดยเฉพาะนะแล้วก็ยังมีส่วนที่กันแดดได้แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไปทะเลไปเจอแดดแรงๆเนี่ยแนะนำให้ทาตัวนี้แล้วโบกกันแดดทับอีกทีนะเพื่อการปกป้องที่สูงสุดพิกัดนะจ๊ะทุกคนไม่ต้องบอกก็รู้เนอะหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยหัวขวดปั๊มแบบนี้ราคาหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทเท่านั้นไปตำกันได้เลยจ้ะซีปังมากไม่ผิดหวังแน่นอน หอมจริงเนื้อคือดีมากลอง ลองก่อนอืม